ตั้งแต่ตีสี่นะคะ เพื่อจัดของแล้วก็เตรียมของพร้อมที่จะออกขาย
มีกับนายทำกับข้าวอาหารพร้อมเสิร์ฟ คาราแวนสุดเจ๋ง วิ่งถึงตลาดแต่เช้า ในเมืองเนเปียทุกคนมาเที่ยวกันพักผ่อน ตลาดวันอาทิตย์สนุกดังจินตนาการ อาหารอร่อยทุกจานส่งกลิ่นหอมมาถึงใจ ลูกค้าทุกอย่างเรียกไป ทำให้เรายิ้มได้จริง
ค่ะ Good morning เช้าวันอาทิตย์ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าครึ่งนะคะ เราตื่นตั้งแต่ตีสี่นะคะ เพื่อจัดของแล้วก็เตรียมของพร้อมที่จะออกขายนะคะ เมื่อคืนนี้เรานอน อ่าตีหนึ่งนะคะ มาถึงบ้านก็ประมาณห้าทุ่ม ห้าทุ่มประมาณห้าทุ่มสิบห้านะคะ แล้วก็เคลียร์ของลงอะไรอย่างงี้ก็เกือบเที่ยงคืนนะคะ มาอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย เตรียมของเรียบร้อยที่จะออก ออกเดินทางนะคะ เพื่อจะไปขายที่ตลาด Sunday Market นะคะ เมื่อคืนนี้เราก็ทำงานที่อ่า Speedway ที่แข่งรถนะคะ ตอนนี้ ก็ ตีห้าครึ่งจ้า โอเคค่ะ เดี๋ยว นิกจะถ่ายบรรยากาศที่ตลาด Sunday Market ให้ดูนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า
ใจ เต็มใจบริการตลาดนี้คับคั่งไม่ว่างเลย เครื่องเทศหอมโชยกลิ่น ข้าวผัดน่าทาน ผัดไทยอร่อยเกินใครข้าวร้อนร้อนพร้อมเสิร์ฟ ทุกอย่างลงมือทำอิ่มอร่อยกันทั่วหน้า ในเมืองนี้ยิ้มแย้มจับใจยังเพลินใจ
อีกนิดนึงนาย อีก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 
อาหารอร่อยทุกจานส่งกลิ่นหอมมาถึงใจ
อีก อีกอีก พอพอ
ลูกค้าทุกอย่างเรียกไปทำให้เรายิ้มได้จริง ขายด้วยความอิ่มใจ เต็มใจบริการตลาดนี้คับคั่งไม่ว่างเลย
ไป
เครื่องเทศหอมโชยกลิ่นข้าวผัดหน้าทานผัดไทยอร่อยเกินใครข้าวร้อนร้อนพร้อมเสิร์ฟ
อีก อีก พอ
ทุกอย่างลงมือทำอิ่มอร่อยกันทั่วหน้า ในเมืองนี้ยิ้มแย้มจับใจเพลินใจ ต้นรักคาราวานนี้ไทยฟู้ดเทคเอาเวเราฝันไปด้วยกันขายของสนุกสุขสานฝันเป็นพลัง ทุกคำทุกวาจา ล้ ค้าคือเพื่อนเรา นิดกับนายพร้อมใจบริการ อาหารอร่อยทุกจานส่งกลิ่นหอมมาถึงใจ ลูกค้าทงยาวเหยียดไปทำให้เรายิ้มได้จริง ขายด้วยความอิ่มใจ เต็มใจบริการ ตลาดนี้ครับข้างไม่ว่างเลย
ชีวิตแม่ค้านะคะ ไปเอารถจอดเรียบร้อยนะคะ ก็วิ่งมาที่แบงค์นะคะ มาแลกเงินนะคะ วันนี้เงินทอนไม่พอนะคะ เราใช้ของเมื่อคืนไปเกือบหมดเลยนะคะ ก็เลยได้มาแลกเพิ่มอีก หนึ่งร้อยหกสิบ ดอลนะคะ ยังไงก็ฝากทุกๆคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอพวกเราด้วยนะคะ เราไปแลกเงินเรียบร้อยนะคะ ก็กลับมาที่ร้านเหมือนเดิมจ้า มาเปิดแก๊สนะคะ แล้วก็มาเตรียมของจัดของนะคะ ตอนนี้ก็มันยังไม่ได้เป็นระเบียบเรียบร้อยในการพร้อมขายนะคะ ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงกว่าๆนะคะ เราจะเปิดร้านประมาณเจ็ดโมงเช้านะคะ ยังไงก็ประมาณนี้นะคะ ในช่วงเช้าของเราก็จะวุ่นวายกันอยู่แค่สองคนนะคะ แล้วก็จะมีพนักงานมาอีกหนึ่งคนตอนช่วงเจ็ดโมงเช้ามาช่วยผัดนะคะ แล้วก็พนักงานเสิร์ฟจะมาตอนช่วงแปดโมงครึ่งที่จะมาช่วยพวกเราตอนที่ลูกค้าเริ่มมาเยอะๆกันนะคะ เราก็จะให้พนักงานตอนช่วงนั้นเนาะจนถึงประมาณบ่ายโมงเลยจ้าวันนี้
เดี๋ยวซื้อเจ็ดอันเลยแซ่บดี Yeah, so the noodle, egg and shrimp tofu. Medium ทั้งหมดเอาซอสหมดเลยเนาะฮอทดอกเนี่ย
Anything else?
Hot dog?
A little bit chilly over there, is it?
Hello.
What one? That one. Touch please. Anything else?
Hello.
Hi, can I get a hot dog? And can I get a three piece um drink and
Which one?
Um, the purple one, please. And can I get a Coke, no sugar?
Yeah. So just the two drinks and the
hot dog,
hot dog. Sure. Eleven dollar fifty. Hello.
Hi, can I just get a can of Coke and hot chip?
Yeah, hot chip, please. Hot chip.
เอาใช่ไหมอันนี้พี่
Hello. I'm looking for ninety-four hot chip.
You got your drink.
Would you like on your dog?
Do you want sauce? Do you want tomato sauce? Yes, please.
I put in the cup.
Thank you. Can I have extra sauce? Thank you. Thank you.
Thank you so much.
Thank you.
Hello.
Chicken cashew nut, please.
Um, do you want to mix up anything else?
Oh, yeah, yeah.
So the chicken cashew nut, you uh, fried rice maybe?
Yep, fried rice as well.
Yeah, fried rice. So just those two?
Anything else for today?
Yeah.
Thank you. Have a good day. Hello. Uh, can I have a tropical, please? Yeah. There you go. Thank you. Have a good day. Good morning.
Morning.
เป็นโรคจิตได้เอาอีกนิดนึง
อย่างตัว ตอน
ตกใจ ไม่รู้กูทำอะไร
ตอนพี่กลับจะไป ไปบ้านไทยนะ พี่ว่าพี่จะจะออกประมาณกี่โมง
ออกจากบ้านไหนเหรอ
ไม่ออกจากบ้านพี่
ที่บ้านอ่ะ
เออ
ก็รู้ว่าออกจากเที่ยงกี่โมง
เก็บไปไอ้กะเพราไฟมาให้
เออเดี๋ยวแม่ไปต้องแสงไว้ได้มั้ง
เออนั่นแหละเออแกะไม่รู้
แล้วทำอะไรกินเหรอ
กะเพราเนื้อ
ไม่ได้เป็นหมูอ่ะ
มันต้องกะเพราเนื้อเนี่ย
กะเพราควาย
Hello.
เอาเอาเยอะแค่ไหนเอาเยอะมากๆไหมมันเผ็ดมาก
Yeah, what would you like for your
เอาสักสามสี่ยอด ที่เด็ดมันใช่ไหมที่ตัดเป็นยอด
ที่ตัดเลย
เออนั่นแหละ
And that one? No, nothing spicy. So the one the noodle, egg and pork, sweet sour sauce.
มาทำอะไรเนี่ย
หาข้าวกิน
Need anything else sir?
Like,
ตามกดไปแล้ว
How many pork would you like?
ยังไม่ได้บอกเลยนะ กับที่เป็น
ถ่ายไว้อยู่หรอ ไม่ได้เห็นโพสต์นานแล้ว
เนี่ยท่านมั้งกดไว้
สิบนาทีกว่า
ท่านมาเล่น
ไม่ใช่ละครแบบเพราะคนบางคนไม่ต้องนอนฟัง
ไม่จบเลย
จบหรอกเราต้องย้ำมันเยอะ
Hello. What would you like? ใช่ค่ะ
ขอแบบว่าที่ไม่เสียตังค์ด้วย ยังไงล่ะ
เขาขอแบบที่ไม่เสียตังค์น่าน่าจะหยิบถุงสีน้ำตาลอะไรให้มัน
ใช่ขอแบบ
เอาไปใส่เทใส่แบ่งกันกินเอา
เอาใส่ถึงน้ำตาลเหรอแต่กินอยู่
แต่ยังไม่ได้บอกเนาะกัน ที่พูดเล่น
ว่าแปดกรัมหรือว่าเอาไปแบ่งกันเหรอ
ตรงนั้นน่ะเขาบอกว่าไปแบ่งเมียแบ่งแม่เขา ถ้าได้ยินตอนแรกๆที่เขาพูดนะ
ใช่
ที่เขาสาธยายให้น้องฉันฟัง
เหมือนเหมือนเขาไม่เข้าใจเขาบอกว่า ฉันฉันอยากได้สามอย่างนะแต่สาม section นะแล้วเขาก็บอกใช่ yeah yeah I know I know
เพราะว่า เพราะว่าต้องให้เมียให้แม่ให้อะไร
ชิปค่ะชิปอะไรชิปหรือฮอทดอกฮอทดอกค่ะ หนูก็กดฮอทดอกกันเลย
แล้วพี่แคทก็งงดิทอดฮอทดอกอยู่
อะไรอย่างน้อง
มาแม่
Mommy!
มีกับนายทำกับข้าวอาหารพร้อมเสิร์ฟ คาราแวนสุดเจ๋งวิ่งถึงตลาดแต่เช้า ในเมืองเนเปียทุกคนมาเที่ยวกันพักผ่อน ตลาดวันอาทิตย์สนุกดังจินตนาการ อาหารอร่อยทุกจานส่งกลิ่นหอมมาถึงใจ ลูกค้าทุกอย่างเรียกไป ทำให้เรายิ้มได้จริง ขายด้วยความอิ่มใจ เต็มใจบริการ